การ set Shadow Copy นะครับ Shadow Copy เป็นการใช้ความสามารถของการ Backup เพียงแต่เป็นการตั้งเวลาโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการผมก็จะทำการไปเปิด Explorer ขึ้นมา โดยการกดเมาส์ขวาที่ Start และเลือกคำสั่ง Explore เข้าไปดูที่ในที่นี้ผมจะเข้าไปดูที่ Drive C นะฮะ ใน Drive C เราสามารถกดเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Property มันจะมีอะไรครับ มีแท็บ Shadow Copy อยู่ เราสามารถที่จะ enable Shadow Copy ได้ โดยในที่นี้ในแต่ละ volume คุณสามารถเลือก enable ได้นะครับ ถ้าเกิดผมเลือก enable ในกรณีคุณ enable นี้นะครับ คุณจะพบว่าคุณจะต้องมีตัวของ I/O ที่ค่อนข้างจะดีนิดหนึ่งนะครับ เพราะระบบมันจะเซตทุกอย่างโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะใช้คุณก็สามารถคลิกที่ disable ได้ เราสามารถกำหนดค่า setting นะครับ โดยการคลิกที่ setting ใน setting นี้เราสามารถที่จะกำหนดอะไรครับ การใช้พื้นที่ของการทำ Shadow Copy หรือที่ใช้ในการ Backup ไว้ limit ไว้เท่าไหร่ ซึ่งต้องเริ่มอย่างน้อย 100 เมกนั่นเอง เราคลิกที่ Schedule นะฮะ เราสามารถที่จะตรวจสอบตารางของการทำงาน ซึ่งระบบจะทำงานอยู่ 2 รอบ คือตอน 7 โมงเช้าของวันอะไรครับ weekday จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ และอีกครั้งหนึ่งก็คืออะไรครับ ตอนเที่ยงนะครับ ก็คือในจันทร์ถึงศุกร์ก็คือตอน off peak หรือคนไม่ใช้งานนั่นเอง คุณสามารถคลิกที่ปุ่ม new เพื่อที่กำหนดอะไรครับ เพิ่มเติมของคุณเองก็ได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะกำหนดในช่วง 17 นาฬิกานะฮะของทุกๆ daily เราก็คลิกที่ปุ่มโอเคไป แสดงว่าอย่างนี้คุณกำหนด 3 รอบนั่นเองนะครับ แล้วจากนั้นคุณก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในระบบมันก็จะทำการอะไรฮะจัดการของมันเอง ซึ่งเขามีคำแนะนำว่าถ้าเกิดข้อมูลคุณคิดว่าสำคัญมาก คุณก็อะไรครับ อาจจะทำบ่อยขึ้น แต่ถ้าเกิดทำบ่อยก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันจะทำให้ตัวเครื่องของคุณใช้งาน I/O สูงมากนั่นเอง เราคลิกที่โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำอะไรครับ ตัวของ Shadow Copy ณตอนนี้คุณสามารถคลิกที่ Create Now ได้นะฮะก็คือให้มันทำโดยที่ไม่ต้องรอเวลานั่นเองนะครับพูดง่ายคือคุณสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็เลือกตำแหน่งในการที่จะคืนข้อมูลได้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูหลังจากที่เราทำการสร้างเสร็จเรียบร้อย เรามีอยู่ 3 ไฟล์นะครับ เรา 3 รายการเราคลิกที่โอเคเรามาตรวจสอบนะครับ ผมคลิกที่ Start ไปเลือกที่คำสั่ง Run นะฮะระบุชื่อเครื่องในที่นี้ก็คือเครื่องของเราก็คือเครื่อง4หมายเลข IP 43นะฮะ Enter ครับ จะพบว่าในตัวของอะไรครับ Document มีคนไปลบเอกสารออกไปแล้วนะครับ เราสามารถกดเมาส์ขวาเลือก Property ใน Sharing มีแท็บอันนึงที่เรียกว่า previous version นะครับ คุณสามารถเลือกเวอร์ชันของอะไรครับ เอกสารที่อยู่ใน sharing ได้ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ผมดับเบิลคลิกที่ document ตอนนี้ไม่มีเอกสารใดๆอยู่นะครับ เพราะว่าถูกลบไปแล้ว แต่ผม minimize ลงไป แล้วผมก็เลือกว่าอะไรครับ ขอเอาเวอร์ชันที่ตอน 5 โมงนะครับ เราก็บอกว่า restore กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องของ date time เสร็จเรียบร้อยเราคลิกที่โอเค ย้อนไปดูเอกสารใหม่นะครับ ตอนนี้เอกสารที่เราลบไปโดยเกิดจากอุบัติเหตุเราสามารถที่จะเอากลับคืนมาได้นั่นเอง โอเคครับ ก็ปิดไปครับ นี่คือเรื่องของการใช้ตัว Shadow Copy นั่นเอง ผมปิดไป นอกจากนี้นะครับใน Client ที่จะ support ความสามารถนี้จะต้องติดตั้งตัวที่อยู่ใน Windows แล้วก็เข้าไปดูในนี้ครับ Windows เข้าไปที่ System 32 เข้าไปที่ Sub Clients ใน Client ก็จะมี TW Clients ซึ่งคุณก็ต้องอะไรครับ ติดตั้งถ้ากรณีของเครื่อง Client เรากดเมาส์ขวาเลือก Sharing ให้คนอื่น Connect เข้ามาผ่านเลยครับ Share this folder ผ่านแชร์ดังกล่าวในการติดตั้งไฟล์ ไฟล์ที่เราต้องติดตั้งก็คือ ถ้าเกิดในกรณีที่คุณเป็น Intel นะฮะ เราเข้าไปที่ x86 แล้วก็ TW Client 32 ที่เห็นนี้นั่นเอง เมื่อเสร็จตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะ support ในเครื่อง Client ได้ เราก็ปิดไปครับ